สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องนะคะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ อย่างที่ได้ทำคลิปออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ และก็มีข่าวอยู่ สองสาม วันแล้วนะคะว่าจะมีการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองหรือว่าเฟสสองนั่นเอง ไปฟังรายละเอียดกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ นายสุนทรรักรงค์นะคะ ออกโรงปรามพี่น้องชาวสวนยาง อย่าเพิ่งมาลงทะเบียน รับสิทธิประกันรายได้ระยะที่สองหรือว่าเฟสสองนั่นเอง รอให้ผ่านกนย.และครม.ชัดเจนก่อน เพราะว่าถ้าออกมาช่วงนี้จะเสี่ยงกับการติดเชื้อระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ สำหรับนายสุนทรรักรงค์กรรมการในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ในสัดส่วนผู้แทนเกษตรกรชาวสวนยางพารา ในฐานะเลขาธิการ สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่า เรียกร้องขอให้พี่น้องชาวสวนยางทั่วทั้งประเทศช่วยส่งเสียงเพื่อให้รัฐบาลได้ยินว่าเราต้องการโครงการนี้ เพราะในส่วนของหน้าที่ที่บอร์ดการยางทำได้เต็มที่ นั่นก็คือการผ่านมติครม.หรือว่าคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยากฝากเรียนไปยังพี่น้องชาวสวนยางว่าตอนนี้อย่าขยับตัวออกจากบ้านแบบไทยมุง ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพราะถ้าครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองเมื่อไหร่นั้น ก็จะมีมาตรการและประกาศจากการยางแห่งประเทศไทยออกมา พี่น้องกรุณารอความชัดเจนก่อน ทั้งนี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย และแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่ากลุ่มเป้าหมาย หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านราย มีพื้นที่สวนยางกรีดได้ สิบเก้าจุดสี่ ล้านไร่ ก็คือสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้ว รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ส่วนผลการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่หนึ่ง รอบที่หนึ่ง ธกส.จ่ายเงินไปทั้งสิ้นกว่า สองหมื่น ล้านบาท ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตาม จะมีปัญหาอุปสรรคในกรณีบัตรสีชมพู หรือว่าผู้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ในตอนแรกไม่สามารถจ่ายได้ เนื่องจากมีความเห็นคัดค้านจากสำนักงบประมาณ ซึ่งกยท.ได้ทำหนังสือหารือ จนได้รับการตอบรับภายหลังจากโครงการเริ่มดำเนินการไปแล้ว สอง เดือน แต่หลังจากนี้คาดว่าจะไม่มีปัญหาในเฟสสอง สำหรับคนที่รัฐบาลจ่ายไปแล้วในโครงการระยะที่หนึ่ง นายสุนทรกล่าวอีกว่า ในส่วนประเด็นโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะจ่ายเดือนละ ห้าพัน บาท แบบ สาม เดือนหรือ หก เดือน ตรงนี้พี่น้องชาวสวนยางก็ต้องรอความชัดเจน แต่ประเด็นนี้ใช้สมุดเล่มสีเขียว ซึ่งเป็นการลงทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดังนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางสามารถอัปเดตข้อมูลและลงทะเบียนเพิ่มเติมได้โดยวิธีการโทรศัพท์สอบถามก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอว่าวันนี้เรามีบ้านเลขที่มีครัวเรือนของตนเอง ต้องการที่จะลงทะเบียนใหม่ในฐานะหัวหน้าครอบครัว เพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเอง ก็ให้ติดตามมติครม.นะคะ ค่ะและนี่ก็คือสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ถ้าจะมีการลงทะเบียนหรือว่ามีการเริ่มโครงการประกันรายได้ระยะที่สอง ต้องผ่านมติครม.ก่อนนะคะ ยังไงก็รอก่อนไม่ต้องไปรีบติดต่อที่กยท.สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ยังไงก็ต้องเอาความปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ